สวัสดีโซเชียลแทมนะคะ
สวัสดีโซเชียลแซมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราวงมหาเหยนะคะ
วงมหาหิน
เออวงมหาหิอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็
วงมหาหินดิ
อยู่กับช่วงนี้ก็อยู่กับพวกเรามหาเหยสองคน อีกคนนึงขาดหายไปไหนไม่รู้
มหาหิน
นี่สมหญิงนะ
มหาหินที่มหาหิน
นี่สมหญิงนะ เอาเร็ว ชื่ออะไร
สมมนกับสมเตียงนะจ๊ะ
อ่าจ้ะ นี่ก็ไม่มีอะไรมาก
บอกว่าคือใหญ่ใส่ทุกอย่าง
<laughs> ก็แค่แบบถ่ายเล่นๆกันนะนะ ถ้าแบบว่าไม่พอใจอะไรก็ใต้ใต้โพสต์นะ ใต้ใต้วิดีโอได้อะถ้าไม่พอใจนะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากจะพบกับพวกเรา จะพบกับพวกเราได้ช่วงเย็นนะ พวกเราวงมหาเหยก็จะมี
วงมหาหิน
เออ ก็จะมีป่าแดนล้อลอยนะ มีสมมนนะ แล้วก็สมหญิง แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนอะสมเตียง
สมเตียง สมเตียง แค่นี้
สมเตียงแล้วก็
มีแค่นี้สี่คน
เออเออมีแค่นี้ก็ได้ งั้น
มีสี่คนนะคะ
อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาพูดคุยกันใหม่ละกันนะ
สี่คน
นี่สม สมหญิงนะ นี่อะไร
สมมูลกับ
อ่า
ปาก็โกแดนนะคะกับ
เออมาต้องโกแดนแดน
กับ
แดนปลาแดน
ยายเตียงนะคะ
เออ
สมหญิงเตียง
โอเค โอเค งั้นวันนี้ไปละ บ๊ายบาย
หัวเราะ